มาสุงค่ะพีดน้องบนรดาหลายพี่น้องค่ะหันยามเดียวก็ติเลยว่าเป็นตีวิงหลงลาเสี่ยวจิงได้บอดเนออันไหนคือมินเมียงมีสึกมันอันมินเตียมไวว่าป้นหังคานนั้นเฮ็ดเลยมินมินเตียมลย้อนว่าลาเสี่ยวนเห็นัามีปองจูมีโกกลางอามีางเข้าเอิ่มจํา ในไร่กบับในแล่ซิกมันก็เอาหุมลมบันวิ่งลาเซียววิ่งลาเซียวในมีการกรีค่ะเครื่องอาหมี่ออกลงฮ่ยาะกอกเคืองมินเมียงมีได้นด้ลงดีในนำไว้แต่ด้เกียดขี้ให้กังวิ่งลาเซียวจีในเนียนนะปิดาออกค่อนอยู่ไนะว้เนื้อวิยงยุมยามาเตรียมไรไม่ใจอีสังเอาไว้อาจุย่าทิง้ง แลตวยทิงอยู่ยามเดียวแหนอันตะปองซู่เขาอยู่ไกลๆซะแลยือมาหิมซาเวงลาซิ่วเจ่นั่นก่อมาเลาะอาเมียเครื่องลงสิแลตึกเตียนออกกว่าเฮอหมิ่นก่นำหน้าปอข้ามาตวยเองเอาลายอันปองซู่เขาอยู่ปอดของในอันอ่ำไรไม่ใส่นั่นแต้ติเลยว่าปิ่นวิ่งลาซิ่วเครื่องไม่เครื่องมี กว้างหือมินหา้ารักนาค้าแต่ดี่เจ้าดื้อเลยเกียดขี่ให้กังวิ่งอันว่านั่นใครเขียมไว้ปีน้องปันเฮียงหลายเพราะว่าวิ่งลาเซียวเนี่กูก็อดีตคู่กันว่ามันคือเขียมต่อะไรอะไรลาเซียวฮะตรงทักปีน้องเขาค่ะเดี่ก็อะไรหันกันเมียงมีมินเตียมก็ได้กูย่ามาข้ามกูย่าปีกยุยฮ่านี่มาก็ได้ถามซึ่งนั้นมันมีฮะ ทีในในน่มันหลอดเพลียเห็นสัางและนะ้วนยย้อนบอว่าจะู้เขามาอะไรรู้จะู助เขาไปเข้าไล่จะู助เขาแนนเขาเนี้ทีกนี้หันนายามเดนียวในก็ได้เียนที่วิ่งเสียนวีย้อนว่าวิ่งเสียนวีอ่มะมใจวิ่งใหญ่วิ่งเสียนวีนั่นเขาเข้าง่ายออกง่ายแลปพิกเสียนดาสายต่างเอาไว้การันกวุวิ่งลาเซยวไปเข้าไล่ปีนอ่อนร่างหล กวยกาศึกโกกลางหาขังคมกันสิได้เขายื้อตับมันอะเฮาข่าวฮ้องว่าหมายดับ324ตีนําไห้นตีเมืองหมอวิยงเมืองหมอจีวิยงวันตรงก็เลยว่าตึกเปลี่ยนกันคําว่าโหคําหมอก7:00นซื้อใน สิกโกก้างเขาหุบซิมไรเยาวอย่า,ยาขี้แคหลีงามนี่ได้ข่าวเต๊ตโตเย,ยาวก็ข่าวแน่นอนตี้มึงหม่อฮะคิมน้ำไผนี่อันใดเป็นตับซิกมันโกก้างเขาตี้จอกนั้นก็ยอบไรซึงมัน18ก็ซิกมันนั้นปายลอดก่อตั้งน้ำเลยทั้งหลายกวยกะก้องก้างมามือยินยามน้อยแต้ไหลเป็นเอี่ยมเป็นเอี่ยมเอาไว้อันใดกวนปื้นตี้ลาดว่าคำว่าตังคือในซิก โกงกางเขาเอากาสิลดรรมโตตัางเขิงได้ออกกว่าเอออันไหนขนาดพี่น้องประเทศองไรสามจุ้มก็ได้มีเที่ยวในโกก้างยากก่อก็ได้มีขางเนี่ยอันเข้าชิมไหนแน่ตีบินกว่าโกก้างตีบินกว่าขางกันบันนำวั่ได้บินขางก๋วยเดี๋ยวตับหยนะยอยเนี่ยย่อหยาลิงอามยาว่วเนี่ย เมื่อว่าอยู่ที่รายการกองบาสลาเลยสับเรียงในพีดน้อปันเทียงว่ามึงหมอได้ทำกันยำไปเออตบกันหาวๆเฮียงๆปองจู้เขาเอาตีอยู่ไว้ลีล,ลิงามๆเสลนวดปันตับมนันตับหนอ่ำขำไรยาวอ่ำอยู่ไรเยาวเลไรถอยถอนอ,ออกเมื่อข้าวยำรับสิ่งนั้นค้างโกกางเขาพอหุบซิมไหลเป็นเดี่ยวอย่าลีงาม กองกลางน้ำห้ามน้ำเปล่าก้าม้าตัวต่างกว่าทั้งคืนเออหลีอามไว้ยอบไายสิเปียดโกนในติเลยวา่ายอบไายตูลิปมันน้ำไว้ปีนองหูปันเทาทั้งหลายข่าวอันนั้นไรหูจอมในัยคางไตกะหือโกกลางไตกะหือกะนันกุยเออบ่หอกข้ามาตัยนี่มันเปลี่ยนไว้ซึ่งนั้นยามเดียวนี่การตึกการยื้อกันนั่นไปเรียบเยี่้า เมื่อได๋เด like so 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 ่ขัดจ๊ะสิเลมาอัปเดตนี่พี่น้องเฮาข้า10กว่าอันมีดอข้าหันอยู่ยามเดียวไหนซ่ําบินตีละไรเอเป็นวิงหลวงเล่าไก่เมื่อกูป้อเปย้อนว่าเฮาข้าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูในแลฮ้องว่าเล่าไก่ก็เป็นไรเมื่อเลียวเป็นก็วิงหลวงของกูก้างอะนี่เด้อกลางวิงให้พี่น้องข้าหันตีปางดีเป็งโลดกากว่ามา ไทยกว่าเลื่อมด่หลายเอเมืองไทยข้องว่าสวรรค์บน,นดินปีนองหูปันแหงทันะ้งหลายจอหน่ะเหมือนเมืองผีเมืองสางเหมือนเมืองนิกป่านหลวงคาเดีตีในในกวยก้าไหวาเสียสิงกองสิงบกักเตียกปั้นนันเอาไว้ตีในในก็เหมือนหนังเมืองห้ามหลงเสียนดังมีคนไปก็โลุลูเอาไว้ ย้อนว่าทางนอกเลาไก่นั้นตึกมีลองตึกต่อเตียนตึกขแขนซึกเสดัยโนดกันจําวันมือนน้อใดอันเป็นพี่น้องไทยเขาลาดขาวไว้มือว่าว่ากวนไทยเฮาค่า1ปาก55ก่อนั่นอยู่ไว้ดีเลาไก่ก๋วยมางปุ้นมาสงสุนก็มาทางเมืองขี่ไปมาทาง,งเมืองเราและนายจังจ่วยหลอดเอาไว้ก็มี ก็ตีเล่าไก่ในะ่เปลี่ยนเมืองอันมากมีขึ้นเยอะการเงินการทองสีตาอย่าไปลืมว่าเปลี่ยนเมืองอันต่อผ้าลอา่องไพายามาได้เปลี่ยนเวียงอันขายอ่าปีน้องหมอกอยาเขากลางขึ้นก็มีดรา่งนำเลยดังไหลอามิ้น,นคอเซนเตอร์ฮอันเป็ียนกวนอาดริมลักกอลีกูเจกูลอง มากองมาอยู่กันไว้ตีเล่าไก่ในเสียงเสียงย่เออในไทยเขายังยามก่าลี่สิได้ฮู้วานั่งหมอกยาก็มีนำ้ำใครไรห,หน้าตาสิใครไรเจ้าคือหังมาตีเล่าไก่เขาว่าพี่น้องทั้งหลายเออขวยกามือเร็วแท่ย่าหยาลีงามพอขามาตัยปีศาส,สนาปีศาสนาแล้วก็ปีพศ 25 32นเนี่ยไทยเขาอ่านจริงนั่นปีนั้นนเนี่ยเขาเขาว่าผึ่งจะาซึง่งปีนั้นอะไรก็เมื่อเช้าปีส0ปีบนมากะไรอุป,ปึงพองำเวียงเล่าไก่เอาไว้อ่านไหนหน้าตาของผึ่งจะาซึ่งเนี่ยเมื่อไรได้ผึ่งจะาซึ่งก็มีก็เสียงกามกว่ากุยหน่ามือสองเหงห้าปักสามสิบสองนั่นมันจะอุบป,ปึงไว้ อันบิดเราคะาหันสีส้มนั่นก็ออกเหลืองๆนั่นอันนั่นตีโกก่างฮะตีโกก่างอยู่ไวัยเดี่ยวเขาห้องอันเล่าไก่อันนั่งใส่มือตัวลิงสีลำนั่นเนี่ยเขาไทยเขาเตรียมมารัชชันเนี่ยบอกว่าเมืองไทยจริงได้ปีน้องโหปันเฮียนังไหลอันโกก่างอยู่ไว้นั่นมันติดตีจับมือขี่เสียเลยปลายมังมีชาก,กว่าเส้นในน้ำไ,ไปกวยลองขึ้นสร้างขึ้นสูงขึ้นอย่ามาสูง มากมีเหลี่ยนเจ้าไนล่าปันขี่เขามาลงตีเงินลางดังนำเลยดั้งหลายกล้ากู้ชื่อกูลองเอาไว้ดีในเอาง่ายๆได้ปอเมืองไทยได้บนห่อพิษหมายมีจริงมึงเมืองไทยได้คขาปันเฮ็ดมีนฮะต่อไห่ลองไห่กวนไห่มีนำ้ำจุ่มเก่าจุม่มมาเก่ามีอนมันหนามังอมีอันหนาอันหนาเงินฮะจันหน้ากองพี่น้องทั้งหไรเออเลาปันกันเอยเลาปันอะไรเ,เอามาต่อเอามาลองกันเลอ ไคไลสาวันนาตาจึงฮึกกบบมิ่งเดนําน่ะมีกูเจ้าคือเจือนมาเฮ็ดการตีในอ่าบ้านลาวห้ามว่าขี้ห้ามว่าไตห้ามว่ามา้มีหมดสวรรค์บนดินอันว่าันตีเล่าไก่นี่อันมีดอกาหันอยู่ก็ปินวิ่งหลงเล่าไก่กําเดียวปอตลีลีเฮ็ดสังแลบ่ดันเกงใหม่จริงไทยเมันขึ้นเยอะมันตินี่ับมึงขี้นั่นขนาดป้ายมงมีก็ลีป้ายมงมีก็เข้มเอาไว้ เพการไลกา้ลาไลขายมันก็สาหลักไลลวงในนี่ยพี่ดองค้าก็ได้หูกันดีเอ่าคำพองก็ว่าว่าตอนมึงเขียวนะเฮตดไหนก็ว่าเอ่อตอนมึงเขียวเล่าไก่ในี่ยคืดจันที่เอก้วยลองที่วันบมไดนมันปีนกว่าหน้าซิปปังติกยุ่มยามว่าตะปีของผืงจะซึง่งอันหักหลังผืงจะซึง่งจะได้กว่าคมมันเห็ดสร้างหางองเวียงเล่าไก่ เดีอย่ภายาจุยยาเสด็จ่อสูดติดดอตึนอ่ำปันผายกูกลางเขาขุบซิมไหลละลายอนว่าเป็นองตีนาตีกันเงินขึ้นจันไวิ๊กวบาขี่หลักลอมลอมเสด็จจ่อยเทียมซุ้มยิบกองกางในเมือไกลกูกลางเขาเจอในมันาก็ดีหาลายมันเสด็จ้ต่ด้เกียรติเคที่ในมือกันเพราะว่าซิกกูกลางเขาอันยืออย่อยามเดียวซิมไหลเวียงเหล่าไก่เวียงเล่าไก่ในวันดังหน้า ป้อมสตีเนี่ยจางย่าขี่เขาเขามาทิ้งย้อนทางล่ะโกก้างันตึกอยู่ย่ามเดียวเขาก็ป็นขี่เขาก็ย่อมตัวมันจึงนั้นเอาไว้กับน,นแยเล่ลีไม่ใจไว้บุญดาว,วิ่งเล่าไก่จึงได้ปีนรองหูปันเทานั้งหลายปอโกก้างเขาป้องจูเ่เขาเข้าชิมไรพ่ไหน่อยหน่ขี่จังมาจิ้มจอมลื่นสุดอนาอ้อจ๋าเล่แี่นดินไต้เมืองได้ที่หน่หน่จางตกกับเป็นเมืองขี่เออเขาขยำหันเมืองดอกเขาเฮ็ดกันจึงนั้นเอาคือเขามาอยู่เอาไว้ จึงอีกหลาเวียงเล่าไก่ในี่ยยูมว่าคนมึงใาพื้นตีปดันเฮียงอาจุยาสิได้ติดต่อผียแบจุมยิบกองกลางอันลุกพึ้นตีเวียงเล่าไาาก,าไาาเก่เพ,ออพเเาราะว่าตกก็อยู่ในมือของโกกลางได้ขี่ได้ไม่มีอานาอาจตาสิได้จี้จำหาไปามันมีดีหนเอาไว้ฝากพี่น้อง่าแช่สืบปืนเพยบันรายการอันไหนมาสุ่มขา